นี่เปลี่ยนบรรยากาศฮะลองมาดูเที่ยวอุทัยธานีฮะอันนี้ก็มาหาอะไรกินฮะเพราะว่าคือ ออกจากกรุงเทพมาทั้งทีก็เลยขับรถเตลิดมาเล่นๆครับ นี่ฮะเที่ยวชมบรรยากาศทุ่งนา ตอนนี้คือต้องบอกว่าที่อุทัยเนี่ยเขากำลังนารอบสองนะท่านผู้ชมครับคือเป็นเขาเรียกอะไรนาปังเออทำนาปังนี่ฮะแล้วมาเจอเขากำลังตีเทือกถ้าคนแบบวัยรุ่นสมัยก่อนนี้น่าจะทันกันอยู่ฮะน่าจะรู้จักกันอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเด็กถ้าคนกรุงเทพผมว่าไม่ค่อยไม่น่าจะทันไงไม่น่าจะคุ้นเคยกับคำนี้ฮะท่านผู้ชมครับดีฮะเดี๋ยววันนี้ก็มาดูบรรยากาศกันแล้วเดี๋ยวไป กินข้าวไปหาอะไรกินของอร่อยอร่อยไปดูว่าอุทัยเขามีอะไรน่ากินกันบ้างฮะท่านผู้ชมครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่ ถนนคนเดินนะวันนี้โชคดีมากเลยเดินมาเจอถนนคนเดินพอดีฮะก็เป็นโอกาสดีนะก็เดินดูตลาดไปด้วยแล้วเดี๋ยวมาเล่าดูว่าถนนคนเดินที่ตรอกโรงยาอันนี้เป็น หนึ่งในชุมชนเก่าแก่ของย่านนี้นะเพราะว่า ตรอกนี้มีมานานแล้วฮะเนี่ยฮะในชุมชนนี้เป็นตลาดบ้านสแกกังก็บอกนี่แต่อันนี้เป็นตรอกโรงยาที่เขา ทุกเสาร์อาทิตย์ เขาจะมีถนนคนเดินมา ขายโหผมว่าตลาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะ ยาวตั้งแต่ด้านในออกมาเลยฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมีอะไรบ้างนะตลาดอันนี้ผมเห็นแล้วเนี่ยคือแบบแมลงฮะ <laughs> นี่แต่ว่าข้างในไม่มีงาน handmade อยู่นะของสินค้าต่างๆเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับด้านหน้าก็จะเป็นนี้ ตลาดแมลงครับนี่ แม่ค้าขายแต่หัววันเลย ของกินก็จะเป็นพวกนี้ครับนี่ฮะปลาเผาอะไรพวกนี้ฮะปลาเผาที่ปลาที่นี่ต้องบอกว่า เขาขึ้นชื่อนะที่อุทัยเนี่ย ความสดใหม่ค่อนข้างจะโอเคเพราะเขาติดกับแม่น้ำครับแล้วก็ที่นี่ต้องบอกว่าอย่างว่าเขายังมีชุมชน ชุมชนที่อยู่ในแม่น้ำฮะเป็นชุมชนที่อ่าเป็นเรือนแพต้องใช้คำว่าเรือนแพเป็นยุคสุดท้ายที่มีทะเบียนบ้าน อยู่ในแม่น้ำสแกกังหลังจากนี้ไม่มีแล้วนะไม่อนุญาตให้ใครไปสร้างเรือนแพอยู่ในน้ำนะท่านผู้ชมครับที่อุทัยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเป็นอย่างนั้นเลยฮะแล้วก็หลังจากนี้จะไม่มีแล้วก็คือเท่าที่มีอยู่เราจะเห็นเรือนแพที่อยู่ในแม่น้ำสแกกังเนี่ยเขา คือได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเลยฮะมีทะเบียนบ้านมีบ้านเลขที่อะไรเรียบร้อยเลยฮะแต่ว่าหลังจากนี้ไม่สามารถเพิ่มได้แล้วแต่สามารถปรับปรุงได้เป็นที่อยู่อาศัยปกติได้แต่ห้ามเพิ่มไม่มีจำนวนที่จะเพิ่มอยู่ในแม่น้ำแล้วเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับแล้วอุทัยวันนี้ค่อนข้างเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแยะเหมือนกันนะมีความเจริญมากขึ้นครับ พื้นที่หลายๆอย่างหลายๆมุมตลอดริมแม่น้ำสองฝั่งเนี่ย เขาทำเป็นทางสำหรับคนเดินโอ้โหสะดวกสบายเลยโอ้โหนี่มี ฝรั่ง ถึงแล้วทางเข้าตรอกโรงยาท่านผู้ชม นี่ข้างหลังผมเลย เนี่ยก็จะมีป้าย อย่างเงี้ย ตรอกโรงยาเนี่ยแกกลาง มีป้ายอยู่แล้วก็จะมี ข้างข้างหลังนู้นก็จะเป็นนี่ฮะตลาดเก่าบ้านสแกกัง สมัยก่อนเขาก็จะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างคึกคักพอสมควรนะ นี่แล้วก็กลับมาทำใหม่ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยได้สัมผัสกับวิถีเก่าๆฮะ นี่ฮะเดี๋ยวไปดูกัน
กุ้งเสียบครับ ปลาย่างปลาย่างใส่แมงดาครับน้ำพริกนรกปลาย่างพริกเผาผัดกุ้ง
โอ้โห
ปลาร้าผัดครับแล้วก็น้ำพริกลงเรือแล้วก็น้ำพริกมะขามผัดครับ
โอ้โห คนชอบความเผ็ดผมว่านี่ต้องมาดูร้านนี้เลยฮะนี่นะพริกกากหมูก็มีนะ
อ่ากากหมูเจียวทรงเครื่องครับมีทุกวันเสาร์ครับ
โอ้ โอ้โห
อ่า
ใช่วันเสาร์วันเดียว
ทางร้านทำเองหมดทุกอย่างเลยครับเจียวเอง
ใช่ โอ้ นี่จะเป็นบ้านนกเขานะชื่อบ้านนกเขานะพี่ชมครับ เนี่ยเป็นบ้านเก่าเล่าเรื่องเขาจะมีหลายๆอย่างรวมนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ของอุทัยฮะ รวมอยู่ในนี้นะ นี่ฮะโอ้โหนี่ของเก่าๆนั้นเลยนะ อันนี้ไม่รู้ทันกันบ้างว่าเนี่ยฮะกล่องยาเส้น เนี่ยพ่อผมเคยสูบสมัยก่อนละครังเนี่ย แป้งเด็กนี่ฮะ อันนี้ภาพเก่าแก่ครับ โอ้โหนี่เขาเก็บสะสมไว้อย่างดีเลยนะ โอ้สวยงามฮะ คนชอบของเก่าผมว่ามาบ้านนี้โอเคเลยนะบ้านนกเขาท่านผู้ชมครับ โอ้นี่มี <laughs> กล้องสมัยก่อนเลยกล้องทีวีนี่กล้องถ่ายหนังนะเนี่ย นี่ โอ้โห เครื่องแฟกซ์ นี่โทรศัพท์ยุคนี้จะเป็นยุคใหม่ขึ้นมาอันนี้เป็นไฟถ้าจำไม่ผิดจะเป็นไฟ ส่งสัญญาณนะนี่ฮะไม่แน่ใจว่าใช้กับเรือหรือว่าใช้กับรถไฟครับ นี่ฮะโอ้เครื่องพิมพ์ดีด อันนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์ นี่ฮะ โอ้ของเยอะอันนี้โต๊ะตัดผม นี่ อันนี้ผมเคยเห็นตั้งแต่เด็กแล้วพ่อผมมี นี่ฮะ ใช่ครับโอ้โห อันนี้จะเป็นพัดลมแล้วนี่แก้วครับท่านผู้ชมครับแก้วสกรีนตูดจีบ นี่ฮะ สมัยก่อนแบบนี้หมดเลยโอ้ นี่เขาเก็บไว้เยอะเหมือนกันนะ นี่ฮะเด็กรุ่นใหม่ๆจะมาดูย้อนยุคย้อนวัยก็ต้องมาดูกันนิดนึงฮะนี่ บ้านนกเขามีโอกาสก็แวะเข้ามาตอกโรงยาเสาร์อาทิตย์เขาเปิดทุกวันหยุดครับ นี่ ถ้าใครมาเดินผมแนะนำขนมโบราณ นี่ฮะ ของแข็ง ราดกะทิเติมน้ำตาลหน่อยฮะนี่ครับที่สำคัญคือนี่ผมว่าจะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะข้าวฟ่าง นี่ฮะ โหนี่เป็น อ๋อ
แป้งเปียกกับเม็ดบัวค่ะ
อ๋อแป้งเปียกกับเม็ดบัวนะผู้ชมครับ
ข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ
โอ้นี่ฮะ เมนูนี้ต้องมาดูเลยนะ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหร้านนี้แนะนำเลยฮะถ้าเกิดมาครับท่านผู้ชมวันเสาร์อาทิตย์นะตอกโรงยา อ๋อวันเสาร์วันเดียวครับนี่ฮะ อ้าว นี่ฮะหลายๆท่านบอกเอ้ย ขนมจากไหมขนมจากไหมแต่ถนนคนเดินที่นี่ตอกโรงยาไม่มีนะครับ มีแต่นี่ฮะขนมพบรักครับท่านผู้ชม ว้าว นี่ฮะไอเดียมันเจิดนะขนมพบรัก โอ้ว้าวจริงๆ <laughs> นี่ฮะมาแล้วก็มาแวะกันครับขนมพบรัก มา ดู หลายๆคนอาจจะสงสัยเวลาผมพูดถึงขนมถังแตก กรุงเทพ อันกระจึงหนึ่งอันนี้ไซส์โบราณเลยดิผมกินในงานวัดมาตั้งแต่เด็กเลยดิขนาดนี้เลย นี่ฮะโอ้โหใหญ่มาก นี่ฮะ ขนมถังแตกลุงพง <laughs> นี่ครับโอ้โหนี่ฮะ
ไม่แพงด้วยนะคะ สิบสามบาทเอง
นี่ฮะสิบสามบาทนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่ฮะ ถ้าใครอยากได้ไม่สัมผัสแบบของแท้ๆดั้งเดิมต้องมาเนี่ยฮะ ถนนคนเดินอุทัยนะครับ เสาร์อาทิตย์ถ่ายภาพก็ ในซอยนี่เขาจะมี ภาพ ฝาผนังครับ จิตรกรรมฝาผนังอยู่ <laughs> เป็น street art เล็กๆครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ แวะกันมาได้ฮะมาถ่ายภาพกันครับแล้วถ้าเกิดว่าถัดเข้าไปนี่ฮะตรงนี้เขาเรียกว่าโรงยาฝิ่นนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ นี่เข้ามาข้างในเลยนี่ โรงยาฝิ่นนี่ฮะ โอ้โหนี่เขายังมีอยู่นะ โอ้เจ๋งอะ ดูฮะ เซ็กเกียกังฮะโอ้โหเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ เป็นภาพ street art เข้ามานี่ฮะ โอ้เขาเก็บไว้ได้เยอะมากเลย ดูครับหลายๆคนอาจจะสงสัย ใช่ฮะ เข้ามาก็จะเจอน้องๆแต่ผมแนะนำให้เข้ามาไม่ต้องค่ำมากนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าค่ำมากเราจะไม่เห็นอะไรดีครับนี่ฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าสมัยก่อนโรงยาฝิ่นเป็นยังไงนี่ฮะเป็นอย่างนี้เลยล่ะ นี่ครับเข้ามา บรรยากาศโรงยาฝิ่นนะ ในอดีตก็คือมันจะถูกกฎหมายแต่ว่าปัจจุบันไม่ได้แล้วยาเสพติดนี่ไม่ดีนะนี่ฮะ โอ้นี่ฮะ ตรงนี้มันจะเป็นตอกโรงยาของชุมชนชาวจีนไงเขาก็จะอยู่เขาจะมีโรงฝิ่นอยู่ด้วยนะท่านผู้ชมครับ เข้ามาก็จะเป็นสไตล์นี้เลยเนี่ย แล้วในนี้ถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเข้ามาแล้วได้เจออะไรบ้างก็จะมีภาพบรรยากาศต่างๆนี่ แล้วก็มีหุ่นจำลองนะท่านผู้ชมมีน้องอยู่ด้วยผมว่าถามน้องดีกว่าให้น้องอธิบายดีกว่าจะง่ายกว่าผมอธิบายเดี๋ยวดูแล้วจะอึดอัดอะ น้องครับอธิบายนิดนึงว่าที่นี่มันอย่างไรบ้างนะ
โอเคค่ะ
นี่มาตรงสว่างสว่าง
ค่ะก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสถานที่จำลองนะคะเราจะเรียกว่าโรงยาฝิ่นจำลองค่ะซึ่งสถานที่จริงในอดีตเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดนี้ในสมัยก่อนนะคะแต่ว่าคือปัจจุบันเนี้ยพื้นที่ตรงนั้นเขาโดนทำลายล้างไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แล้วค่ะโดยจอมพลสฤษดิ์ก็เลยตรงนี้เนี่ยที่สร้างขึ้นเพราะว่าทางราชภัฏนครสวรรค์นะคะร่วมกันกับเอ่อพวกคณะอาจารย์แล้วก็คณะกรรมการถนนคนเดินตอกโรงยานะคะเหมือนเขาเนี่ยได้แบบว่างบในการทำวิจัยอะค่ะจากกรมการค้าภายในให้มา เอ่อทำงานวิจัยที่นี่นะคะแล้วก็เหมือนมาสอบถามชาวบ้านค่ะปรากฏว่าชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะอยากให้สร้างโรงยาฝิ่นจำลองขึ้นมาใหม่ค่ะเพราะว่าอยากให้ขยายคำว่าต่อกรงยาที่มาจากยาฝิ่นนั่นเองเราก็เลยมาจัดจำลองตรงนี้ขึ้นเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะใช่ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์การสูบฝิ่นที่เราจำลองขึ้นมาใหม่ค่ะค่ะฝิ่นเนี่ยก็คือเขาจะใส่ลงไปตรงกลางตรงนี้นะคะเพื่อทำการสูบเนาะแล้วก็จะมีตะเกียงอะค่ะไว้คอยลนแบบนี้ให้เกิดความร้อนอยู่เรื่อยๆค่ะหลังจากนั้นเนี่ยควันมันก็จะขึ้นด้านบนปกตินะคะแล้วก็จะสูบเอาควันมันนั่นเองค่ะแต่ว่าเวลาเราสูบไปเรื่อยๆแล้วอะค่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าขี้ฝิ่นเนี่ยติดอยู่บริเวณนี้นั่นเองเราก็เลยจะมีตัวช่วยค่ะตัวนี้เราจะเรียกว่าไม้เกียร์นะคะจะเป็นแท่งเหล็กแบบนี้ค่ะบริเวณแหลมๆตรงปลายเนี่ยเขาก็จะใช้เขี่ยขี้ฝิ่นที่มันติดอยู่ข้างในบริเวณตรงนี้ค่ะให้ร่วงออกมาบริเวณตรงเสื่อแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีคนคนหนึ่งนะคะจะมาเก็บขี้ฝิ่นไปใช้ต่อในทุกๆวันนั่นเองก็คือไปสูบต่อหรือไปต้มเป็นน้ำชาดื่มต่ออีกทีนึงค่ะซึ่งน้ำชาตัวเนี้ยก็จะมีอยู่สองความหมายที่จะดื่มก็คือคนที่อยากเลิกจากการสูบฝิ่นก็ดื่มได้ค่ะหรือว่าคนที่มีเงินจะซื้อฝิ่นสูบก็ดื่มได้เหมือนกันแล้วก็คนที่มาเก็บขี้ฝิ่นในทุกๆวันเราจะเรียกคนคนนั้นว่าขี้ยานั่นเองค่ะใช่
โอเค
ค่ะ
นี่ฮะขอบคุณมากครับนี่ฮะ โรงฝิ่นนะนี่อยู่ในตรอกโรงยานะท่านผู้ชมครับมีโอกาสก็ลองแวะเข้ามาดูฮะ เข้ามาดูว่า ในสมัยก่อนมันเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคนที่เขาสูบฝิ่นเสพฝิ่นกันนะแต่จริงๆแล้วมันก็ ดูเป็นวิทยาทานนะท่านผู้ชมครับจะได้รู้ว่าอ๋อเมื่อก่อนนี้มันมีแบบนี้นะแล้วมันก็ถูกกฎหมายด้วยแล้วนี่ฮะมีครัวจำลองด้วยนะ <laughs> ตรงนี้อ๋อ อันนี้คือถ้าหลายๆท่าน ต้องบอกว่าชนบทถึงจะรู้นะนี่ฮะ นี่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 ดูตู้กับข้าวสมัยก่อนนี่โอ้โห มีจำลองไว้หมดเลยข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมครับมีเตามีครัวไทยด้วยนะ โอ้ เหมาะมากครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสนี่ลองเข้ามาดูนะมีภาพเยอะแยะเลย นี่ครับ แหมผมก็มาได้จังหวะพอดีเลยฮะน้องๆเขาก็อยู่ด้วยฮะก็เลยเข้ามาดูหน่อยนึงอยากให้ทุกคนได้แวะเข้ามาฮะแต่จริงๆแล้วคือที่นี่เปิดถึงกี่ทุ่มนะครับ
เอ่อเปิดตั้งแต่ห้าโมงถึงสองทุ่ม
ห้าโมงถึงสองทุ่มของทุกวันใช่ไหมครับ ทุกวันครับ
เออทุกวันเสาร์
อ๋อทุกวันเสาร์นี่ฮะท่านผู้ชมครับก็มาถนนคนเดินแล้วก็เลยมาหน่อยนะแวะเข้ามาดูมาถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจเจอน้องๆก็ถามได้น้องๆเขาเก่งมากเลยมากุเทศสองคนนี้โอ้ นี่ฮะถ้าถามผมผมก็อธิบายตามที่ผมเห็นเนี่ย <laughs> แต่จริงๆแล้วสมัยนี้คงไม่มีแล้วล่ะก็คือให้มาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ายางฝิ่นนี่ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ร้ายแรงมากที่สุดเลยฮะมีอานุภาพรุนแรงนะท่านผู้ชมครับ นี่ให้ชมบรรยากาศ เกิดถามผมนะที่นี่เขา น่าจะเป็นอะไรที่มันมากกว่าการที่คนมานั่งขายของกันนะเพราะว่าอย่างน้อยทำให้ คนพื้นที่ก็ได้นึกถึง ภาพในอดีตด้วยแล้วก็คนรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็จะได้เห็นบรรยากาศ ของ อดีตด้วยเช่นกันนะผมว่าคือทุกอย่างมันถูก ผสมกลมกล่อมอย่างดีเลยฮะเพราะว่า ยุคปัจจุบันก็มียุคอดีตก็มีทุกอย่างมันถูกเอามารวมไว้ที่นี่ฮะแล้วถ้าที่หลายๆร้านนี่เท่าที่ผมเดินเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเป็นคนที่อ่าเหมือนคนที่คนแก่ที่ไม่ต้องอยู่บ้านนะครับได้ออกมาแล้วเขามานั่งคุยกันมาเจอเหมือนเจอเพื่อนเจอลูกค้าอะไรพวกนี้ฮะก็จะมาคุยกันแล้วแล้วก็หลายๆร้านก็ได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะได้ทำขนมโบราณนะขนมในอดีตที่เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วอ่ะเขาเอาออกมาทำขายฮะนี่ฮะ เขามาทำขายอย่างอันเนี้ย อย่างร้านเนี้ยฮะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงครับ นี่ นี่เขาเรียกขนมแดกงา นี่ฮะ จริงๆแล้วคือมันเป็นเป็นแป้งฮะ คลุกงาดำแล้วข้างในจะมีไส้หวานหวานแต่ถ้าเกิดว่าทางบ้านผมเนี่ยเขาเรียก ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นขนมโปงหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะคุณยายเขาก็ได้เอามาเพราะปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วฮะแบบนี้ฮะเพราะคือเนี่ยเมื่อก่อนที่ได้กินนี่เพราะว่าคือบ้านไหนที่เขาทำขนมจีนเขาก็จะทำแป้งนี้ด้วยครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แดกงาฮะไม่ค่อยได้เห็นแล้วฮะนี่ฮะมีโอกาสก็มาเนี่ยผมได้บอกว่าตลาดเนี้ยตลาดชุมชนเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่มากกว่าการที่ค้าขายครับท่านผู้ชมครับเพราะอย่างน้อยๆคือเราได้เห็นขนมที่ไม่ค่อยได้มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนงาอย่างเงี้ยได้เห็นคนที่แก่ๆอายุเยอะที่แทนที่จะอยู่บ้านเขาก็ได้ออกมาคุยมาพูดกันผมว่ามันเป็นอะไรที่ ดีนะเออเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าเดินนะถ้าใครจะมาก็มาอุดหนุนกันท่านผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์ ตลาดคนเดินตรอกโรงยาหรือตลาดเก่าสแกกังนั่นเองครับนี่ฮะบรรยากาศก็คึกคักดี นี่แนะนำถ้าเกิดว่าแนะนำให้มาเย็นๆหน่อยนะแดดร่มลมตกแล้วก็มาเดินกันนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ถ้ามาเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้ามา ค่ำก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามายังไม่แดดร่มลมตกนี่แดดแรงมากก็จะร้อนหน่อยฮะแต่ถ้าเกิดว่ามาค่ำๆก็จะได้เห็นอะไรเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมครับผมว่าโอเคนะมีโอกาสมาเดินกันครับเนี่ยฮะ นี่แล้วก็มีทั้ง ดนตรงดนตรีนี่ของโรงเรียนอุทัยวิทยาคมก็จะมีเด็กมาเล่นดนตรีไทยแล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะบริจาคเงินให้วันนี้ไปก่อนดีกว่าอากาศกำลังระอุนี่ฮะเดี๋ยวพาเที่ยวใหม่นี่เป็นคลิปที่อยากพาเที่ยวเฉยๆนะท่านผู้ชมครับว่าแต่ละที่เขามีอะไรอันนี้พาอุทัยก่อนมีโอกาสไปที่ไหนเดี๋ยวผมจะมา เอาเก็บบรรยากาศมาฝากอีกฮะไปกันครับบ๊ายบาย